เช้าวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษคนสำคัญที่จะมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดการจัดงานคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ สิบหก ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้และวันที่ สอง กรกฎาคมครับ ผมไม่รอช้าครับ วันนี้เรียนเชิญท่านพลอากาศโทประภาสสอนใจดี รองเสนาธิการทหารอากาศและท่านยังเป็นโฆษกกองทัพอากาศมาคุยกันในรายการครับ สวัสดีครับพี่โกครับ
สวัสดีครับพี่ปูครับ
ครับขอบคุณมากครับ มาในเช้าเลยวันนี้นะครับวันนี้จะต้องพูดคุยกันถึงงานใหญ่ของกองทัพอากาศคือการจัดงานคอนเสิร์ตนะครับ
ครับ ครับเป็นงานที่สำคัญแล้วก็เราจัดกันเป็นทุกปีนะครับ
อืม ครับ อ้าว จะให้พี่โกเล่าให้ฟังว่าความเป็นมาคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับ มาอย่างไรแล้วก็มีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับ
คอนเสิร์ต ทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาจัดมาแล้ว สิบห้า ครั้งนะครับซึ่งถือว่ามีมีความสำคัญมากของกองทัพอากาศปีหนึ่งจะจัดครั้งหนึ่งนะครับก็แสดงว่าจัดมา
ครับ
สิบห้า ปี สิบห้า ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่
ครับ
สิบหก
ครับ
ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าท่าน
โอ้โห
ท่านพลอากาศเอกชลิต
ครับ
พุกผาสุขนะครับท่าน
ครับ
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ผู้บัญชาการทหารอากาศในขณะนั้น ท่านก็มีดำริว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ตโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนา
อืม ครับ
และเสริมสร้างประสบการณ์ให้แก่นักดนตรี
อืมอืม
ของวงดุริยางค์ทหารอากาศโดยใช้ชื่อว่าคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยนะครับซึ่งซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีจัดหารายได้สนับสนุนการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อืม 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 อืม
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ครับ
และโครงการพัฒนาอื่นของมูลนิธิชัยพัฒนา
โอ้
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเรามองว่าเป็นการเผยแพร่ขีดความสามารถวงซิมโฟนีออเคสตราของกองทัพอากาศต่อสาธารณชนอีกด้วย
ครับ อืม อืม อืม
ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมากองทัพอากาศก็ได้รับความร่วมมือจากศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายพอเชิญใครไปก็พร้อมเปลี่ยนคิวเคลียร์คิวเพื่อจะมาร่วมร้องคอนเสิร์ตกับเรา
ครับ อ่านะครับ ปีนี้ก็ยังคงดำรงวัตถุประสงค์เดิม สองอย่างก็คือหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เพื่อแสดงความจงรักภักดี แล้วก็ค่ารายได้เนี่ยกองทัพอากาศไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
ปีนี้น่าจะเป็นตำนานด้วยเพราะว่านักร้องที่มาเนี่ยเป็นนักร้องที่ดังมากๆแล้วสำคัญที่สุดเมื่อ
เออ อืม
สิบสอง ปีที่แล้ว
ครับ
ท่านก็มาร้องให้กับคอนเสิร์ตนี้แล้วเพลงเดียวกันลองดูว่าเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วกับเพลงนี้เนี่ยจะร้องเพลงอะไร
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
ธงชัยมณีไตรนะครับอ่า
ร้องเพลงอะไรครับเพลง
พี่เบิร์ดเนี่ยคงจะต้องมาร้องเพลงเกี่ยวกับทหารอากาศแน่นอน
ใช่เนี่ยดูดูภาพบนจอนี่เมื่อ สิบสอง
เออ
ปีที่แล้วนะครับ
อ่า นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าในวันที่หนึ่งและวันที่สองนี้เนี่ยพี่เบิร์ดจะเหมือนเดิมไหม
ครับ อืม อ่า
หน้าตาเหมือนเดิมเหมือนสตาร์ไว้เลยครับ
ครับ นะ นอกจากเรื่องของนำรายได้นะครับสมทบทุนมูลที่ชัยพัฒนาแล้วเนี่ย อย่างที่ท่านรองเสบอกนะครับ เพื่อเป็นการแสดงขีดความสามารถด้านดนตรีของวงดุริยางค์ซึ่งจัดวงใหญ่เป็นวงซิมโฟนีออเคสตรา
ใช่ใช่
นะครับ นะ อ้าว เดี๋ยวมาดูในส่วนของแนวคิดของปีนี้พี่ไก่วางแนวคิดไว้ว่าไงครับ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ
ท่านท่านแนวคิดของการจัดงานที่เราเรียกว่า The Wind Rises นะครับก็เป็นเป็นเหมือนกับสื่อความหมายถึงสายลมแห่งจิตใจของกองทัพอากาศที่มีความมุ่งมั่นและใช้สติปัญญาไตร่ตรอง
อืม อืม ครับ อืม
ผ่านการเผชิญกับความท้าทายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกว่าแปดสิบแปด
อืม
ปีละ
ครับ
เพื่อมุ่งสู่การพัฒนาศักยภาพให้เป็นกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพในในทุกมิตินะครับ
อืมอืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นธีมที่เราเราจัดขึ้นมาแล้วก็การดีไซน์การออกแบบเพลงก็จะสอดรับกับธีมใหญ่นี้
อืม ครับ
นะครับมีการ ปรับปรุงแก้ไขและก็ปรึกษาจากที่ปรึกษามากมายเพื่อให้เพลงนี้มันมันร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกัน
อืมอืม ครับคือท่านผู้บัญชาการเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับลำดับแนวเพลงเลยนะครับเลือกเพลงเองด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ คนทำงานสะดวกมากเพราะท่านผู้บัญชาการท่านเชี่ยวชาญท่านท่านเป็นท่านสามารถร้องเพลงแล้วท่านเข้าใจอารมณ์เพลงซึ่งตรงนี้สำคัญมากวงออร์เคสตราถ้าเกิดร้อยเรียงเรื่องมันไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องไม่สนุกแล้วก็
<laughs> ครับ อ่า ครับ อืมอืม
ไม่อินไปกับเพลงแล้วมันก็จะดูไม่สนุกเพราะเกือบสองชั่วโมงนะครับที่ในการแสดง
ครับ ความท้าทายที่ท่านรองเสพูดถึงก็เหมือนกระแสลมที่กองทัพอากาศกำลังเผชิญนะครับเหมือนกับนาความแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพนะครับแต่เติมเต็มไปด้วยความอ่อนโยนนะครับทางปรัชญาเนี่ยในวันแถลงข่าวพี่ไก่ก็บอกว่าเป็นแรงผลักดันให้ลุกขึ้นเพื่อพร้อมเผชิญกับทุกสิ่งอย่างน้อยก็เป็นความหวังให้กับผู้อื่นนะครับ
ใช่ คือคือวงออร์เคสตราเนี่ยเราต้องมองว่าคนประมาณเกือบสองร้อยกว่าคนเนี่ยเขาจะต้องเล่นอุปกรณ์ต่างๆมากมายและอุปกรณ์ต่างๆมันต้องเชื่อมกัน
อืม อืม
แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้มันเกิดความเพราะแล้วก็ถ้าใครใครอาจจะฟังไม่
อืม
ถ้าอาจจะไม่เคยฟังลองไปฟังดูมันจะเป็นแบบร้อยเรียงซึ่งก็ไม่ง่ายนักในการฝึกในการเตรียมเพราะว่าวงดุริยางค์ซิมโฟนีออร์เคสตราของทหารอากาศเนี่ยประกอบด้วยนักดนตรีนะครับประมาณร้อยคน
อืม อืม อ่านักดนตรีร้อยคนละนะฮะ
นะครับ นักร้องเดี่ยวและนักร้องหมู่ประสานเสียงจากดุริยางค์ทหารอากาศอีกกว่าแปดสิบคนนะครับ
อืม อืม อืม
เวลาในการเตรียม
อืม
ผมว่าสี่เดือนห้าเดือนแต่จริงๆแล้วตลอดเวลาเขาก็พยายามเล่นกันอยู่
อืม คือรวมเบ็ดเสร็จนักดนตรีนักร้องทั้งร้องประสานเสียงร้องเดี่ยวเนี่ยครับกว่ากว่าสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบ สองร้อยสิบคน
อืมนะครับอ้าวทีนี้มาดูนักร้องรับเชิญ
คนสองร้อยห้าสิบคนร้องเพลงเพื่อให้คนพันกว่าคนฟังแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดในวันรอบสื่อมวลชนด้วย
อืม อืม ครับ
คือในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครไปไม่ได้ก็ดูได้ใน
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอ เอฟ ไลฟ์จากเคเบิลทีวีกองทัพอากาศครับ
อ่าไอพีทีวีครับครับอ้าวมาดูนักร้องที่เป็นศิลปินรับเชิญก็บอกว่าเป็นระดับตำนานแล้วก็หลายท่านนะครับยุค
ครับ
เก้าสิบ นี่จะรู้จักเป็นอย่างดี
ครับ
คนแรกแน่นอนนะครับคุณเบิร์ดธงชัยแม่งไตอ่า
พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตครับ
ครับคนที่สองเป็นใครฮะ
วงสาวสาวสาว
โอ้โหนะครับพี่เกิดทันไหมฮะ
ผมว่าผมกำลังคุ้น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 ๆ <laughs> ที่จอบนภาพนะเป็นเป็นนักร้องที่ดังมากในยุค
เออ
เก้าสิบ นะครับ
อ่านะครับพี่แหม่มนะครับแล้วก็มี
ถัดมาก็เป็น ครับ
คุณ คุณเฉลียงใช่ไหมฮะ
จากวงเฉลียงครับ
คุณเฉลียงนะครับนะ
หลังจากนั้นก็เป็นคุณจิ๋วปิยนุชเสือจงพรู
อ่า อ่า
คุณลุลา
อืม
กัญญารัตน์ติยพรชัยนะครับคุณพันธ์พัฒนันอรุณวิจิตรสกุล
อืมอืม
แล้วก็น้องโอ๊ตนะครับซึ่งเป็นนักเรียนเรืออากาศณัชชนนศรีสุขใส
อืม โอ้
แล้วมีข้าราชการของทหารอากาศและก็นักร้องของวงดุริยางค์ที่มีชื่อเสียงด้วยก็จะร่วมร้องด้วยกว่าสิบเอ็ด
อืม อืม ครับ
สิบเอ็ด คนครับ
อ่าก็เรียกว่าจัดชุดใหญ่เลยนะครับนะเห็นบอกว่าพี่เบิร์ดเนี่ยมาซุ่มซ้อมต้องหลายครั้งนะ
ที่จะเป็นนักร้อง ครับ หลายครั้งหลายครั้ง
ที่ดุริยางค์กองทัพอากาศ
ถ้าถ้าเรื่องการซ้อมเราเราคงต้องมองบทเรียนของพี่เบิร์ดว่าพี่เบิร์ดเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความเชี่ยวชาญผมว่า
อืม ใช่ พี่เบิร์ดเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดนะ
หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด
อืมอืม
หกสิบเจ็ด แล้ววันนั้นดูสัมภาษณ์พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดว่าทำไมถึงหน้าเด็กพี่เบิร์ดบอกว่านอนเยอะๆนอนด้วยแปดโมงถึงสิบชั่วโมงแล้วก็ตอนเช้าให้ดื่มเป็นแบบน้ำผักผลไม้กลางวันทานมากๆเย็นๆท่านบอกว่าทานเหมือนท่านพูดเองนะ
<laughs> นอนแต่หัวค่ำ เออ อ่าเคล็ดลับอ๋อ เออ เออ
ทานเหมือนควายทานผักทานอะไรพวกนี้ท่านว่าอย่างนั้นนะ
เออ
มันก็เลยสตาฟอยู่อย่างนี้
สิ่งที่พี่โกเล่าให้เราฟังเนี่ยเราทำตรงข้ามกับพี่เบิร์ดหมด
พี่เบิร์ด แล้วแล้วที่สำคัญคือที่ที่บอกว่าเราได้บทเรียนจากพี่เบิร์ดคือท่านมีชื่อเสียงท่านมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ผมว่าคอนเสิร์ตเป็นร้อยๆเป็นหลายครั้งเนี่ยท่านไปร้องเพลงแต่ท่านก็ยังซ้อม
อืม อืม ยังมาซ้อมนะ
แล้วมีวินัยในการซ้อมมากซ้อมแบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ซ้อมแล้วก็ร้องแล้วก็ร้องแล้วเพื่อที่จะให้ออกมาดีเราก็จะดูว่าผมผมฟังเมื่อสิบสองปีที่แล้วในเพลงทหารอากาศขาดรักแต่ลองดูพอมาดูนี้โอ้ยทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดเลย
อืม เออ เออ อ่า ในวันที่หนึ่งสองนี้จะเหมือนเดิมไหม
พี่ปูร้องได้ไหมเพลงนี้ลองไหนลองเกริ่นนำได้ไหม
โอ้โห ผมร้องไม่ใช่นักร้อง
ไกลไกลสุดอะไรนะไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามเราเป็น
สายตาขอบฟ้าสีขาม อ่ะ เอางี้ว่าพี่โก
เมื่อเมื่อเมื่อสิบสองปีที่แล้วผมไม่เคย
คนน่ะอยากจะชมแล้ว เขาจัดวันที่เท่าไหร่แน่
ผมขอเรื่องนี้ก่อนได้ไหมคือมันอินคือ มันแบบเมื่อสิบสองปีที่แล้วผมไม่เคยอินกับเพลงทหารอากาศขาดรักเลยแต่ผมฟังปุ๊บโห
เออ
ลองเข้าไป YouTube ได้มันเป็นเพลงทหารอากาศขาดรักที่เพราะที่สุดที่เคยได้ยินมา
ไม่แล้วพี่พี่เบิร์ดเนี่ยเขา entertainer ด้วยนะครับนะ
ใช่ใช่ใช่
อ้าว จัดวันที่เท่าไหร่แน่ครับอืม
ก็ก็จัดในวันพรุ่งนี้เป็นรอบสื่อมวลชนครับในวันที่หนึ่งวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดเวลา
อ่าวันที่หนึ่ง อ่าครับ
สิบเก้าศูนย์ศูนย์
อืม
นะครับ
อ่า
และรอบเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรในวันพุธที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดตั้งแต่เวลา
อืม
สิบเก้าศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไป
ครับ
ซึ่งกองได้กองทัพอากาศได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย
อืม นะครับเส้นเสด็จวันที่สอง
เป็นมหากรุณาธิคุณยิ่งนะครับซึ่งท่านพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์เคยเสด็จเมื่อ แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศ
อืม
ที่ที่เราจัดแอร์โชว์นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่พวกเราเตรียมการอย่างเต็มที่เพื่อรองรับเสด็จพระองค์ท่านครับ
ครับอ่า เน้นย้ำอีกทีนะฮะ ท่านใดไม่สามารถไปได้ก็ชมถ่ายทอดสดในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านทาง ไอ พี ที วี ของกองทัพอากาศคือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอฟ ดอท ไลฟ์ นะครับ
ถ้าเป็นทหารอากาศแล้วฟังเพลงพี่เบิร์ดเพลงเดียวก็คุ้มแล้วกับคอนเสิร์ต The Wind Rises
อ้าว มีคนอยากจะร่วมสมทบทุนทำบุญบริจาคเงินนะครับ ก็มีธนาคารสองธนาคารใช่ไหมครับถูกครับอืม
ใช่สองธนาคารครับก็ผมจะอ่านให้ฟังนะครับเดี๋ยวคงจะขึ้นบนจอ
เออ อ่า
ก็คือบัญชีออมทรัพย์ตอนนี้ยังบริจาคได้จนถึงนาทีสุดท้ายจนการแสดงในวันพรุ่งนี้เลยนะครับบัญชีออมทรัพย์ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน
ครับอืม
สาขากองบัญชาการกองทัพอากาศชื่อบัญชี
อ่านี่ขึ้นหน้าจอแล้วนะฮะอ่า
ครับทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาถ้าเห็นปุ๊บต้องต้องเขียนชื่อนี้ก่อนนะเดี๋ยวโอนผิดเดี๋ยวเดินเดี๋ยวโดนสแกมเมอร์นะครับ
อืม อ่า
แล้วก็เลขที่บัญชีก็ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง สอง หก ศูนย์ เก้า สาม สาม
อ่า นะครับหรือสแกนก็ได้นะ
ศูนย์ห้าเจ็ด
อืม
สอง สอง หก ศูนย์ เก้า สาม สาม หรือสแกนบนจอภาพนะครับ
อ่า นี่ นี่ธนาคารแรกนะครับอืม
ครับธนาคารที่สองเป็นธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับสาขาตลาดยิ่งเจริญก็ชื่อบัญชีชื่อเดียวกันทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาเลขที่บัญชีก็ เก้า เจ็ด หก ศูนย์สาม
อืม
ศูนย์ ห้าสี่
อืม
ห้า สาม นะครับ
อืม
ซึ่งทั้งนี้ใครที่บริจาคสามารถที่จะขอรับใบเสร็จลดหย่อนภาษีได้นะครับ
ลดหย่อนภาษี ครับอืม
แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายเราจะทูลเกล้าถวายแล้วก็เป็นเพื่อสนับสนุนมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ
อืม ครับ ครับ อ้าว เน้นย้ำทีนะครับ การจัดงานคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ สิบหก นี้ จัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่สองกรกฎาคมนี้นะครับ อ้าว ท้ายที่สุดนี้ครับ พี่โกมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแฟนรายการนะครับ ในเช้าวันนี้เชิญเลยฮะ
ในในนามกองทัพอากาศโดยท่านผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ศิลปินทุกท่านตลอดจนผู้บริจาคเงินสนับสนุนคอนเสิร์ตที่มีกุศลเจตนาในการร่วมจัดการจัดคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาในครั้งที่ สิบหก นะครับเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆรวมทั้งศิลปินต่างๆที่ทุ่มเทน้องๆในวงดนตรีที่ทุ่มเทแล้วก็กำลังพลกองทัพอากาศทั้งหมดที่เราร่วมพลังกันเพื่อจะจัดงานครั้งนี้ให้ให้มีความ ประทับใจแล้วก็เป็นอะไรที่คอนเสิร์ต ทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ สิบหก เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่พิเศษและก็ที่ดนตรีและจิตใจของคนไทยจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อร่วมสนับสนุนภารกิจของมูลนิธิชัยพัฒนาในการพัฒนาประเทศตามแนวพระราชดำริครับก็ขอเชิญชวน
ครับ อืม
ร่วมกันไปร่วมร่วมร่วมชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งต่อพลังน้ำใจเพื่อส่วนรวมต่อไปครับผมครับ
ครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำฝากในเช้าวันนี้ครับ คอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่หกนะครับ และพบกันที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยวันนี้
เพลงอะไรนะไปฟังเพลงอะไรนะ
ผมอยากฟังเพลงทหารอากาศคารักฮะ
ฐานอากาศครับโอเค
ครับวันนี้ขอบคุณพี่โกบอย่างสูงครับที่ให้เกียรติในรายการครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ